โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ เรามาวิ่ง ลาไอวิ่ง Shopee Food วันสงกรานต์นะครับผมนี่วันที่ 12 เมษายนนะว่าเมืองน่านจะมีคนเล่นน้ำหรือยังแล้วก็จะมีคนสั่งออเดอร์หรือไม่นะผมตอนแรกว่าจะวิ่งไลน์แมนนะดูนี่ เติมเครดิตไม่เข้าเฉยทุกคน อะไรวะ โอเคผมเดี๋ยวเราไป ขับ Shopee Food ดีกว่าเนาะนี่ออเดอร์มาแล้วเห็นไหมพอเปิด ครัว189นะครับผม ฟางค่านะ ไปถือว่าวันนี้เรามา survey ว่าคนเล่นน้ำหรือเปล่าแล้วกันเนาะ โอเคไปกัน ออแรกก็ถึงแล้วนะครับตอนนี้ครัว189นะครับผม ขอรอสักครู่นะ โอเคไป ขอบคุณครับ นี่ไป อาจจะวิ่งให้ดูไม่เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็น่าจะกลับไปวิ่งไลน์แมนแล้วนะ รอเติมตังเข้านะครับ <laughs> ถือว่าพามา survey <coughs> สงกรานต์แล้วกันครับว่ามีคนเล่นหรือยังนะที่น่านนะวันที่ 12 นะ ไปเริ่มการจัดส่งของ Shopee ไม่รู้ได้กี่บาทได้18 บาทนะแต่ก็ไกลนะมันว่ามันอ้อมยูเทิร์นทุกคน แต่ถ้ามายูเทิร์นนี่โอ้โหเยี่ยมเลยแหละ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปส่งอาหารให้ลูกค้ากันก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันออเดอร์ต่อไปของ Shopee นี่แหละไป โอเคผมไปกัน โอเคครับเรียบร้อยได้18 บาทนะ หรือว่าเราจะกลับไป เรียกสัก100หนึ่งก็แล้วค่อยกลับไปไลน์แมน นะครับ ไปกันต่อสำรวจในเมืองว่าเล่นน้ำหรือยังนะครับ ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ใช้เติมเข้าอีกธนาคารนะครับไลน์แมน UOB นะ ตอนนี้ก็ ออเดอร์มาแล้วครับ วอน้องแบมนะ เดี๋ยวเราไปวอน้องแบมก่อน ก็เปิด2แอปนะครับผมเมื่อกี้ก็ ออแรกก็เป็นของ Shopee ก่อนตอนนี้ก็เป็นของ ไลน์แมนนะครับผม แค่ เข้ามาในเมืองแล้วทุกคนเย้ไป มาถึงละครัวน้องแบม ไม่รู้ได้ยังครับ ดูก่อน ใช่ป่ะใช่ป่ะ สุกี้หมู สุกี้หมูครับ ได้แล้วสุกี้หมูมา ต่อไปก็ไปที่ Local Beach นะครับผม แถวนี้ก็ยังไม่เล่นนะเดี๋ยวคงไปดูในเมืองอีกหน่อยอาจจะเล่นแล้วครับโอเคไปกัน ไป Local Beach กันครับ เลขอะไรเนี่ย แก้วเดียวโอเค5489 5489ครับ615นะครับผมเรา ได้แล้วนี่คนเริ่มเล่นแล้วนะครับ12ข้างหน้าก็รถอยู่นะข้างหน้านู้น <laughs> ข้างหน้านู้นก็รถอยู่ ไปเราไปส่งอาหารให้ลูกค้านะก็มีเริ่มมีคนเล่นนะ12ที่นั่นนะครับ เนี่ย เหตุผลที่ออกมาวันนี้ก็อยากให้คนรู้นะว่า ร้านแวดก็เจริญสาขาไหนวะ สุมนเทวราชเหรอ นานไหนก็คนสาดกันแล้วเห็นไหม เราเข้าไปกันดีกว่าครับ นี่มีรถน้ำเลยเห็นไหม ว้าว ไปแดงครับ โอเคผมเราไปกันต่อส่องให้ดูเรื่อยๆวันนี้นะไป ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจัดงานนะครับผมงานสงกรานต์น่านนะเส้นนี้เลย <coughs> ก็ยาวประมาณสัก 300-500 เมตรนะก็เดินเล่นๆกัน ถ้าเป็นจุดใหญ่นะครับผมก็ตรงนี้เลย ก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยนะทุกคนนะ นี่ครับ แต่วันนี้เขาก็จัดสถานที่นี่คอนเสิร์ตตรงนี้นะครับผม หน้าธนาคาร กสิกรนะครับผม ก็มีขายของขายอะไรกันนะ แต่เราต้องไปห้างแว่นท่านเจริญก่อนวันนี้นะครับ ไปห้างแว่นก่อนโอ้โห โอ้โหเฮีย เร็วมาก ไปไงครับเนี่ยโอเคเรากำลังเร็วแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มาฟังในร้านนี่ต่อนะ โอ้โห เอาสักไกลกันเลย โอเคผมเดี๋ยวส่งให้ลูกค้ากันเนาะสองคนติดกันเลยไป โอเคนาลาเสร็จแล้วอีกหนึ่งที่ครับผม3อซ้อน กันมา เมื่อกี้ไปดูใต้เลยนะ แต่ก็ยังดีติดใกล้ๆมานะครับเพราะว่าถ้าติดไกลนี่ งามไส้เลยแหละ เอ้า เซ็งเลย แดงไปดิ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปส่งที่ใต้กันก่อนเนาะ ไปร้อนมากเลยครับทุกคนดูนี่ โอเคครับเรียบร้อย3อ ไม่ซ้อนมาเลยวะ ไม่เป็นแบบนี้ไลน์แมน นี่มาแล้ว ต้องอย่างนี้ไลน์แมนของแท้ ครัวยายสาโอ้โหในเมืองเลยทุกคน ใจร้ายสุดนะ สุดๆนะครับ ครัวยายสากับ ต่อรัก ตรงไหนเนี่ย มงคลนิมิตโอเคไป หาที่เติมน้ำมันกันก่อนแล้วกันตอนเนี้ย มันจะหมดแล้ว ถือว่างานไม่แย่เลยนะทุกคนนะ พอใช้ได้เลยแหละ ครับ มี ER ด้วยนะ ของเราก็ขายไปแล้วแต่มีนินจา เสียงก็โหดอยู่ผมว่า ER ดูแต่ดูมันเล็กนะครับถ้าเทียบกับบิ๊กไบค์650 cc เหมือนกันนะ ไอเทียบกับไอ BM ไอ BN 600i โอ้โห อย่างใหญ่เลยอันนั้นนะครับ โอเคผมเดี๋ยวเราไป หาที่เติมน้ำมันแล้วก็ไปเอาครัวยายสา ต่อรักกัน ไปกัน ครัวยายสา โอเคหนึ่งกล่อง แป๊บเดียวนะครับ ไป 412ครับ เสร็จไปอีก3เสร็จไปอีก3ครับ นะ อ้าวออเดอร์หายไปไหนเนี่ยเที่ยงกว่าเลย โอ้ยากไม่ใช่เวลาที่ออเดอร์จะมาหายตอนนี้ ได้ยังไม่ถึง100เลยทุกคน บรรยากาศก็ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ลมนะครับ ฝนน่าจะตก เพราะว่าสงกรานต์มันชอบมีฝนตกเนาะสักวันหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาออเดอร์ในเมืองกันต่อเนาะ เดี๋ยวก็กลับมาสรุปกันละนะ โอเคผมไปเจอกัน ก็ส่งไกลเลยออนี้นะครับผม โตเกียวนะ ฝนใกล้จะตกแล้วทุกคนนี่สงกรานต์ของแท้นะครับผม ต้องมีฝนตกสักวันดีนะตก12 13 4 15ก็จะได้เล่นกันเต็มที่นะครับ โอเคผมส่งหากันต่อไป โอเคครับตอนนี้ทุกคนฝนตกนะกล้องกันน้ำไม่ได้แล้วครับตอนนี้ โอเคผมเราก็จะสรุปกันนะครับผมวันนี้ก็วิ่งไปประมาณ2 ชั่วโมงพอดีนะ11 โมงถึง บ่ายโมงก็เกือบ2กันเพราะว่ากว่าไลน์แมนจะเติมได้นะก็ได้ไปประมาณ100 กว่าบาทนะครับผมถือว่าก็พอได้นะไม่แย่มาก แล้วคนก็เริ่มเล่นน้ำกันแล้วนะครับผมแต่ก็ยังเล่นไม่เยอะนะโอเคผมวันนี้ก็ฝากไว้เป็นวันนี้ผมถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะไปตอนไหนสงกรานต์น่าจะวิ่งอยู่นะผมไปเจอกันคลิปหน้าไปเลยบาย